1วันสอนชงน้ำลูกค้าจะได้อะไรกลับไปบ้างมาดูกัน ขั้นแรกเริ่มจากการอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรการสอนวันนี้นะครับ ว่าลูกค้าจะได้เรียนอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการชงน้ำสูตรน้ำต่างๆ รวมไปถึงการตลาดและเทคนิคการขายทั้งหมด หลังจากนั้นลูกค้าจะได้ลงมือเรียนทำจริง จากพนักงาน Chapayom ที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ไม่ว่าจะเป็นการชักชา การชงชา การทำน้ำปั่น รวมถึงสูตรน้ำต่างๆ โดยเราให้ลูกค้าลองทำจนกว่าจะเป็นครบทุกเมนู และนอกจากนี้ยังมีการจัดระเบียบอุปกรณ์เพื่อความสะดวกในการใช้งานภายในซุ้มร้าน หลังจากเรียนการสอนชงน้ำเสร็จก็จะเป็นการสอนเทคนิคการขาย การทำบัญชี และเทคนิคการบริการลูกค้า นี่แหละครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับกลับไป เพราะเรามุ่งเน้นให้ลูกค้าตั้งตัวและไม่ปล่อยทิ้งอย่างแน่นอนครับสำหรับท่านใดที่สนใจแฟรนไชส์ Chapayom นะครับสามารถติดต่อเพจ Chapayom ได้เลยครับมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดเวลาครับ